จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ 1 อำเภอ 1 ร้าน เชิดชูอาหารถิ่น วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมหลีกหนีความวุ่นวาย ไปนั่งจิบกาแฟหอมๆ รับประทานอาหารรสแซ่บริมลำน้ำมูลกันที่ บ้านกาแฟและครัวนิตยาสวนอาหารริมน้ำ อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่ร้านครัวนิตยา มีอาหารไทย อาหารพื้นบ้านให้ทานหลากหลายเมนูเลยค่ะ แต่ในวันนี้ทางร้านขอนำเสนอเมนูคั่วไก่บ้านใส่หน่อไม้ดอง แม่ครัวบอกว่าทางร้านได้ดองหน่อไม้เอง รับประกันความสดสะอาดปลอดภัยค่ะ วิธีทำคั่วไก่หน่อไม้ดอง เริ่มจากนำพริกกระเทียมลงผัด ตามด้วยไก่บ้านที่สับเป็นชิ้น พอไก่เริ่มสุกก็ใส่หน่อไม้ดองลงไป ปรุงรสให้เค็มนิดหวานหน่อย ปิดท้ายด้วยใบกระเพราเพิ่มความหอม เป็นเมนูที่ทำไม่ยาก แต่สำคัญที่วัตถุดิบค่ะ อีกเมนูขายดีของทางร้านก็คือ ปลาทับทิมลุยสวน เขาจะแล่ปลาเป็นชิ้นๆ ทอดให้เหลืองกรอบ ก่อนจะราดด้วยน้ำยำที่ใส่มะม่วงเปรี้ยวลงไป ให้อร่อยครบรสค่ะ ครัวนิตยาสวนอาหารริมน้ำและบ้านกาแฟ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรตินี่เองค่ะ เขาเปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ไม่มีวันหยุดค่ะ